สำหรับใครที่รักการถ่ายภาพ ที่นี่จะมีมุมให้ถ่ายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นแสงเช้า ทิวทัศน์ของภูเขาที่โอบล้อม หรือรายละเอียดเล็กๆ อย่างต้นหญ้าที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำ ทุกอย่างรอให้ได้เก็บความงามไว้ในกล้อง
Yes. นี่เราก็ได้รอบพิเศษนะครับ
และไม่ใช่แค่ภาพถ่ายที่เราจะได้กลับไปจากที่นี่ แต่ยังช่วยเติมเต็มหัวใจของเรา จากการได้หยุดพักท่ามกลางธรรมชาติ การได้นั่งแพชมวิวที่นี่ ทำให้เราได้เห็นมุมมองต่างๆ ที่มองจากที่พักเราไม่เห็น ความที่เป็นแพทำให้รู้สึกใกล้ชิดกับน้ำมาก กลับมาจากการล่องแพ เราก็ได้พักผ่อนก่อนจะเช็คเอาท์ ตอนนี้เราก็มาถึงร้านอาหารที่ชื่อว่าร้านฮัก อยู่ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี ร้านนี้เป็นอีกหนึ่งจุดหมายที่คนรักอาหารห้ามพลาด ตัวร้านตกแต่งด้วยสไตล์ไทยร่วมสมัย มีทั้งโซนในร่มและโซนกลางแจ้งให้เลือกนั่งตามความชอบ เจ้าของร้านที่นี่รักการทำอาหารและชอบคิดค้นเมนูใหม่ๆที่ไม่เคยมีมาก่อน เช่นเมนูที่เราจะลองในวันนี้
อันนี้เป็นอาหารที่ร้านฮักเขาคิดค้นขึ้นมาเองเลยสดๆ ไม่มีที่อื่นในประเทศไทยนะครับ อันนี้เมนูชื่อร้านฮักเลยเป็นชื่อของร้าน เดี๋ยวลองสดๆก่อน กินยังไงดีหนอ กินเต็มคำไม่น่าไหวอืมอืม อืม อร่อยดี <coughs> อร่อยดี อร่อยดี เผ็ดๆนิดนึง
ร้านฮักเป็นหนึ่งในเมนูที่เจ้าของประดิษฐ์ขึ้นมา ส่วนเมนูปกติก็อร่อยกลมกล่อมไม่แพ้กัน ทำให้ที่นี่เป็นที่ที่ทุกคนควรมา นั่งกินชิมบรรยากาศไปเรื่อยๆ สบายๆ อีกทั้งยังมีน้องเด็กเอ็นด้วย เมื่ออิ่มแล้วก็ได้ถึงเวลาเดินทางไปจุดหมายสุดท้ายของวันนี้ สุดท้ายแล้วเราจะไปสนุกกันที่คาเฟ่ดูไฟที่ตั้งอยู่ในหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย จังหวัดสุพรรณบุรี หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย คือสถานที่ที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับควายไทย สัตว์ที่เคยเป็นเพื่อนคู่ใจของชาวนามาตั้งแต่สมัยโบราณ นอกจากจะได้ความรู้ เรายังได้สัมผัสใกล้ชิดกับควายอีกด้วย หลังจากเดินเล่นกันจนเหนื่อย ก็ถึงเวลาแวะพักที่คาเฟ่ดูไฟ ไฮไลท์ของที่นี่คือการให้อาหารควาย ตอนที่ยื่นหญ้าสดให้พวกเขา เขาก็จะค่อยๆเดินมากินจากมือเรา ควายแต่ละตัวดูเป็นมิตรสุดๆ โดยสัญชาตญาณ ควายเป็นสัตว์ที่สามารถฝึกฝน คนก็เลยเอามาเลี้ยง ฝึก นำมาใช้แรงงาน จึงเป็นความผูกพันระหว่างคนกับควาย สืบต่อมาจนถึงปัจจุบัน สำหรับคนไทย ก็ได้ใช้แรงงานจากควายมาตั้งแต่ยุคสร้างอาณาจักร และในการเกษตรตั้งแต่สมัยสุโขทัย จึงพูดได้ว่า ควายคือชีวิตของคนไทย
โอ้
ควายในประเทศไทยที่เห็นทั่วไปคือพันธุ์ควายปลัก ควายปลักนั้นจะมีความแข็งแรง มีกีบเท้าใหญ่ และจะเคลื่อนไหวและเจริญเติบโตช้า นิสัยจะไม่ค่อยทนความร้อน ควายจะแสดงอาการทุรนทุรายเมื่อไม่ได้ลงน้ำเป็นเวลานาน พวกเขาจะชอบแช่ในโคลนเพื่อป้องกันแสงแดดและแมลงรบกวน ควายปลักของไทยจะมีสีสองสี นั่นก็คือสีเทาเข้มเกือบดำ และสีเผือกโดยที่ผิวหนังจะเป็นสีชมพู ระหว่างเดินออกมาจากคาเฟ่ดูไฟ เราก็ได้เจอพญาควายตัวหนึ่ง ทางผู้ดูแลก็ได้อธิบายลักษณะของพญาควาย ห้า ประการว่า หนึ่ง หัวด่างขาวหรือหน้าแด่น สอง ขาด่างขาว สาม ปากแต้มขาวหรือปากคาบแก้ว สี่ หางขาวหรือหางดอก และ ห้า เขาโค้งสวยงาม
อื รอรถผ่านไปก่อน
ทุกวันนี้เครื่องจักรก็ได้เข้ามาทดแทนหน้าที่ของควายไปเกือบหมดแล้ว ที่นี่เลยเป็นที่ที่รับเลี้ยงและอนุรักษ์พวกเขา แทนที่จะถูกส่งไปโรงเชือด การได้เข้ามาชมหมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทย เป็นโอกาสในการเรียนรู้ และระลึกถึงวิถีชีวิตที่ไม่มีให้สัมผัสอีกแล้ว
ยิ้มหน่อย เอ เอ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ